สวัสดีครับนี่ก็อีกคลิปหนึ่ง เป็นสูตร หลักหน่วยล่าง ตัวเดียวครับ มาดูกันครับ นี่ครับ งวดที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ออกอะไรครับเก้าห้าหนึ่งหกสาม สามมาครับ มีเลขอยู่สามตัว งวดที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด ออกอะไรครับ หนึ่งสี่ แล้วมีข้างบนด้วยศูนย์ อย่างงวดนี้มีทั้งบนทั้งล่างเลยครับเนี่ยห้าหนึ่ง อันนี้ได้สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์เก้าศูนย์ งวดต่อไปครับ อันที่หนึ่งเดือนสอง ที่หนึ่งเดือนสิบสอง เลขออกอะไรครับศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งมาครับเก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าเจ็ด ข้างบนก็มาด้วย งวดถัดมาครับที่สิบหกเดือนสิบสอง ได้ห้าเจ็ดเก้าเลขออกอะไรครับแปดห้าครับห้ามาครับ ข้างบนก็มาห้ากับเจ็ดเหมือนกัน เลขสามตัวครับ งวดที่สามสิบเดือนสิบสอง ได้ห้าเจ็ดเก้าเลขออกอะไรครับแปดเก้าเก้ามาครับอยู่หลักหน่วย งวดถัดมาสิบเจ็ดเดือนหนึ่ง ปีหกเจ็ด ได้เจ็ดเก้าหนึ่ง งวดนี้หนึ่งมาครับหกหนึ่งกับหนึ่งมาแล้วก็มีข้างบนด้วยครับเจ็ดกับเก้า งวดที่สองเดือนที่หนึ่งเดือนสอง ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ได้เก้าหนึ่งสาม ออกอะไรครับศูนย์เก้าครับเก้ามาอยู่หลักหน่วย แล้วก็สามหลักหน่วยข้างบน ดูครับ นี่หลักหน่วยล่างนะครับ นี่ครับงวด ที่สิบหก เดือนกุมภากุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยครับ ได้สองสี่หก สามตัวจะมาอยู่หลักหน่วยอยู่ตัวหนึ่งครับ ก็ลองเอาคลิปไปพิจารณาดูครับ เผื่อท่านได้จาก ช่องอื่นมาอาจจะได้หลักสิบ สองตัวล่างท่านก็ลองเอาหลักหน่วยสองตัวล่างที่ผม เอามาให้ดูเนี่ยไปจับคู่กันครับ แต่เลขสี่อ่ะที่ของผม มีสูตรผมอยู่ผมลงไว้ สี่จะอยู่หลักหน่วยด้วย ลองดูครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ร่ำให้รวยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ